สวัสดีครับ ดีครับเพื่อน มีข่าวดีมาบอกครับ วันที่15ที่ผ่านมานะ15ผ่านมาเนี่ย ทาง <coughs> การประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะ15ตะกี้เนี่ยมีวาระการลงมติ รับหลักการนะครับในการ ร่างพรบป้องกันและปราบปรามการทรมาน และการกระทำให้บุคคลสูญหายนะฮะ โดยมีคุณสุภชัยโพสุเนี่ยเป็นประธานนะฮะประชุมวันที่15ที่ผ่านมานี่เป็นข่าวดีฮะโคตรข่าวดีผมชอบเลยข่าวนี้ผมตามมานานฮะการ <coughs> รับหลักการน่ะให้มาตั้งคณะ กรรมาธิการเนี่ยนะ กรรมาธิการเนี่ยจะมี25คนนะ พิจารณาร่างพรบป้องกันการซ้อมทรมานนะฮะพรบเนี่ยมันน่าจะมีมาตั้งนานและการซ้อมทรมานการอุ้มหายทำให้คนสูญหายเนี่ยนะตอนนี้เขารับหลักการแล้ว ผลลงมติในวาระที่1เนี่ย ทางสสเนี่ยก็มีมติรับหลักการในการร่างพรบการอุ้มสูญหายเนี่ยนะ ด้วยคะแนนเสียงครับเอกฉันท์มากครับ นี่ชื่นชมนะด้วยความชื่นชมสสท่านก็ทำหน้าที่ดีโอเค เห็นด้วย368เสียงนะฮะ ไม่มีเลยไม่เห็นด้วยไม่มีเลยใครไม่เห็นด้วยไอ้เหี้ยกูตามกระทืบแม่งเลยเหี้ย เห็นด้วยหมดเลยนะฮะแต่ มีงดออกเสียง1เสียงแล้วก็ไม่ออกเสียงไม่ลงคะแนน1เสียงงด1ไม่ลงคะแนนคือมี2ตัวที่มันไม่มีสมองเลยมันไม่ทำเหี้ยอะไรเลยเดี๋ยวผมไปตรวจสอบว่ามันเป็นใคร ไม่ลงคะแนน1แล้วก็ไม่แสดงเหี้ยอะไร1ไม่รู้มึงเป็นสสทำเหี้ยอะไรไม่แสดงความคิดเห็นเนี่ยแม่งงดออกเสียงไงเดี๋ยวผมไปดูว่ามันเป็นใครนะแม่งแดกเงินเดือนกูแล้วไม่ทำเหี้ยอะไร ก็ชื่นชม368เสียงนะฮะก็ลงมติว่ารับหลักการนะฮะ ให้ร่างพรบนะฮะการป้องกันการซ้อมทรมานเนี่ยการอุ้มสูญหายนี่เพราะว่าคนมันหายตายเยอะนะตาย แม่งเงียบกิ๊บอ่ะ จับมือหมาดมไม่ได้ประมาณนั้นนะผมเล่าหลายทีแล้วการสูญหายเนี่ยอย่างเล่ามาเยอะแล้วขี้เกียจเล่าพายเรือในอ่างนะฮะก็ดีใจด้วย กับประเทศเรามีพรบนี้ขึ้นมานะก็มี25คนนะ มาจากคณะรัฐมนตรี5คนพรรคการเมือง20คนนะฮะ ก็เดี๋ยวจะร่างกฎหมายเนี่ยนะกฎหมายดังกล่าว ก็มีหลายร่าง สามารถพูดคุยกันได้ว่าจะเอาร่างไหนนะฮะหลักๆก็คือพรบป้องกันการซ้อมการทรมานการสูญหายเนี่ยฮะหลักๆนะ แล้วก็โชคดีมีพี่หมอทศพรด้วยนะฮะแล้วก็มีหนูลิงบก.รายจุดอยู่ในคณะ กรรมการนี้ด้วยนะแล้วก็มีไอ้นายเอกชัยนี่ก็โดนบ่อย นักเคลื่อนไหวทางการเมืองน่ะนายเอกชัยแล้วก็มีคุณพรเพ็ญแล้วก็มีคุณอังคณา นิรภัยจิตเพราะว่าคุณอังคณานี่ก็สามีเขาก็โดนอุ้มหายไปนะยังไม่เห็นศพเลยทุกวันนี้หายต่อยเลยถ้านายสมชายนะก็หายไปนะฮะก็ลองดูว่าเขาจะมีบทบาทยังไงกับพรบการอุ้มหายสูญหายการทรมานนะก็ให้กำลังใจทุกท่านนะที่ทำงานเพื่อประชาชน ก็แสดงความยินดีกับประชาชนและตัวผมเองด้วยผมอยากมีมานานแล้วพรบเนี่ยนะฮะจะได้ ดูแลประชาชนที่มันโดนอุ้มหายไปโดนซ้อมกันทรมานเนี่ยฮะจะได้ อยู่เฉยหายไปเลยเนี่ยนะฮะ เก็บมาเล่าครับข่าวดีมากมโนกนกครับสวัสดีครับ ชื่นชมครับคนที่ลงคะแนนครับส่วน2ตัวผมไปตามดูแล้วว่ามันเป็นใครสวัสดีครับ